สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการขยายพันธุ์ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นแบบง่ายๆกันค่ะ วันนี้เราจะขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ นี่คือลูกของเขาค่ะ ลูกเขายังเขียวอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาลูกที่แดงและสุกค่ะ เพื่อไปขยายพันธุ์ค่ะ เราก็เจอแล้วค่ะ ลูกที่เริ่มที่จะสุกแล้วค่ะ ลูกแบบนี้ก็ขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ ส่วนดินที่เราจะใช้ขยายพันธุ์เราก็จะใช้เป็นดินร่วนผสมกับขุยมะพร้าวค่ะ เราก็จะนำลูกของมะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นมาผ่าเลยค่ะ เนื้อของเขาค่อนข้างจะหนาค่ะ เราจะเขี่ยเมล็ดเขาลงมาที่ดินเพาะเลยค่ะ เมล็ดเขาจะน้อยกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ธรรมดาค่ะ เราก็จะเขี่ยเมล็ดเขาออกมาค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีรสชาติที่หวานกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ธรรมดาค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ธรรมดาก็จะมีรสที่ค่อนข้างจะเปรี้ยวหน่อยนึงค่ะ ประโยชน์เขาก็จะคล้ายๆกันค่ะ แล้วเราก็จะนำน้ำมารดค่ะ เราก็จะรดเขาทุกวันเลยค่ะ จนกว่าเขาจะงอกเป็นต้นขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้เราก็เพาะไว้ประมาณ1เดือนค่ะ ต้นเขาแข็งและแข็งแรงมากแล้วค่ะ รากก็จะยาวด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะมาย้ายเขาไปลงในกระถางให้เหลือต้นละกระถางค่ะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตต่อไปค่ะ ถ้าเขาอยู่ในกระถางรวมกันแบบนี้ต้นเขาก็จะไม่โตค่ะ เพราะรากเขาก็จะอยู่แค่ในกระถางเล็กๆค่ะ เราก็ดึงต้นเขาขึ้นมาเลยค่ะ ต้นเขาค่อนข้างจะแข็งแรงและมีรากที่ยาวแล้วค่ะ ก็จะไม่ตายง่ายๆค่ะ แล้วเราก็ปลูกลงไปเลยค่ะในกระถาง ดินที่เราผสมปลูกเราก็จะมีดินร่วน ขุยมะพร้าวและปุ๋ยคอกค่ะ เพื่อให้ต้นเขาได้มีธาตุอาหารเราก็ใส่ปุ๋ยคอกไป ต้นเขาก็จะเจริญเติบโตและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็เลือกต้นที่ สูงๆนำไปเพาะในกระถางก่อนค่ะ ส่วนต้นเล็กๆเราก็จะเลี้ยงไว้ค่ะ ค่อยขยับขยายต่อไปค่ะ จะเห็นว่ารากเขาค่อนข้างยาวเลยค่ะ รากยาวก็ทำให้ต้นเขาแข็งแรงไม่ตายง่ายค่ะ แล้วเราก็รดน้ำเขาทุกวันเลยค่ะ ในตอนเช้าๆ เมื่อเขาโตสักระยะหนึ่งเราก็จะมีการให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนค่ะ เขาก็จะโตและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วเราจะมาอัปเดตเวลาที่ต้นเขาใหญ่แล้วมาให้ชมกันอีกทีนึงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ